สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขายที่ดินนะครับ บาสพาลุยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านค้อใหญ่นะครับตำบลคำไฮนะครับ อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ผมพามาดูที่ สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ติดถนนหลวงชนบทนะครับเส้นนี้คือ เส้น ไปบ้านค้อใหญ่ ไปเส้นอำเภอราศีสไลยนะครับ ไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่แปลงนี้ขวามือของผมตรงนี้นะครับ หน้ากว้างเนี่ยนี่เริ่มจาก ตรงนี้นะครับนี่ตรงเนี่ย ตรงต้นไม้ยูคาตรงนี้นะครับหกไร่ ยี่สิบห้าตารางวานู่น ที่ดินจะยาวไปถึง ติดหมู่บ้านเลยนะครับ แปลงนี้หกไร่ยี่สิบห้าตารางวา จะขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท นะครับ แปลงนี้อยู่ใกล้อะไรบ้างนะครับอยู่ใกล้อบต.ขอใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนนะครับใกล้หมู่บ้านนะครับ น้ำไฟพร้อมนะครับนี่แปลงนี้หน้ากว้างเนี่ยผมให้ก็ประมาณ ติดถนนหลวงชนบทเนี่ย ไปเดี๋ยวเราเดินมา หน้ากว้างติดถนนหลวงชนบท เส้น เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น บ้านค้อใหญ่จะไปอำเภอราศีสไลยนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ยก็ประมาณ สิบสามกิโลห่างจากถนนหลวง สองศูนย์สี่สามเส้น อำเภอพนมไพร ไปอาจสามารถไปจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณ สามกิโลนะครับมาหน้ากว้างแปลงนี้นี่นะครับจาก นี่จากต้นยูคาตรงนี้นะครับตัดมาติดถนนหลวงชนบทนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับผมให้ก็ประมาณ หกสิบกว่าเมตรนะครับแปลงนี้เหมาะทำอะไรบ้างนะครับ แปลงนี้หนึ่งผมคิดว่า เหมาะทำเกษตรนะครับสร้างบ้านโคกหนองนาทำคาเฟ่ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเรามาซื้อเสร็จแล้วเราก็ มาแบ่งโฉนดนะครับแบ่งล็อกซอยขายก็ได้นะครับหกไร่หนึ่งล้านห้าแสนบาทป่ะเดี๋ยวผมพามาดู นะครับ นี่ ก็จะถึงเขาเรียกว่ารูปทรงแปลงนี้ก็จะมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเพราะว่ามันเอียงนะครับนี่เอียงตัดหัวตัดท้าย ไปแบบนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะนี่ แปลงนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ แปลงนี้นะครับผมว่าสวยอีกแปลงหนึ่ง บรรยากาศดีนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมให้ถ้าชอบอ่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ บ่ายสี่โมงแดดก็ยังร้อนอยู่นะครับระดับที่ดินเนี่ย มา ระดับที่ดินก็คือ ก็ประมาณผมให้เต็มที่นะ ถ้าถมนะฮะระดับถมก็คือก็ประมาณ เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับเจ็ดสิบถึง แปดสิบเซนติเมตรนะฮะระดับ ถนนลาดยางกับระดับพื้นที่ที่เราจะถม นะครับนี่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ถ้าใครชอบดูที่ดินผมก็ฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะช่อง YouTube ก็คือ ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับช่องเพจก็ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับ Facebook ผมก็ช่องนี้นั่นแหละครับเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าแปลงนี้ดูไม่ยากนะครับ โอเค เบอร์โทรผมก็บอกไปแล้วเนาะราคาก็บอกไปแล้วเดี๋ยวผมให้ตากล้องแพนกล้องเดี๋ยวผมจบคลิปเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย